สวัสดีพี่น้องเอฟซีผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์กับลาวประตูชัย ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวประตูชัยมื้อนี้บ่สมหวังเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่หลุด หลุดหลาย หลุดหลาย เข้าลาวเดียว เข้าสันติภาพหม่องเดียวพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแก้มือใหม่มื้ออื่นเช้า วันที่ 1 ก็แก้มืออะไรดอกพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็แก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แก้มือใหม่ แก้มือใหม่ บ่เต็ม บ่เต็มปานใดพี่น้อง แล้วดาวโจรสตาร์นี่เข้าอยู่พี่น้องเอ้ย ดาวโจรสตาร์กะวิ่งรูด 9 พี่น้อง วันที่ 31 กรกฎาคม สิ้นเดือนบ่เป็นท่าพี่น้องเนาะ ได้เข้า 9 ด้วยพี่น้อง ได้ 95 เข้าตัวสำรอง ว่า 96 ได้ 95 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยก็หลุดไป ลาวสันติภาพ เข้าตัวกลม เข้าตัวเก่งอยู่พี่น้อง เข้า 2 ได้ 24 ได้ 24 ประชาชนลาวหลุดไป ลาวเอ็กตาหลุดไป เอาพี่น้อง มาเบิ่งวันที่ 1 เปิดศักราชใหม่ วันที่ 1 สิงหาพี่น้อง เอาเต็มๆ แล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ จัดเต็มเลยพี่น้องเด้อ เอา จัดให้เต็มเลย ดาวโจรสตาร์วันที่ 1 สิงหาคม 2567 จับคู่พี่น้อง 97 97 แล้วก็ 71 71 61 วิ่ง วิ่ง 61 วิ่ง 61 วิ่ง 61 กลม 61 รอง 71 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 6 ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย ตู ชัย ลาวประตูชัย จับคู่ 6 6 7 6 7 8 7 8 6 วิ่ง วิ่ง 8 กับ 6 วิ่ง 8 6 กลม 8 6 รอง 8 7 รอง 6 7 คู่วิ่ง เด่น 8 รอง 6 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพจับคู่ 56 50 50 75 วิ่ง 50 วิ่ง 50 วิ่ง วิ่ง 50 กลม 50 รอง 56 รอง 75 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 0 ลาว ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 23 23 67 45 วิ่ง วิ่ง 6 7 วิ่ง 6 7 กลม 6 7 รอง 23 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 6 ลาวเอ็กต้า เลขต้าจับคู่ 41 34 34 65 วิ่ง วิ่ง 34 วิ่ง 34 กลม 34 รอง 41 รอง 65 กลม 34 คู่เด่นวิ่ง วิ่งเด่น 3 รอง 4 กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามากลุ่ม เข้ามาหลายๆ ชวนกันเข้ามาเบิ่งในเลขหุ้นนำกันพี่น้อง กลุ่ม 66 บวก 9 934 934 982 982 238 38 ไล่ พี่น้องผู้ใดเขามาแล้วก็บอกหมู่มาเด้อพี่น้องเด้อก็มาเบิ่งกันหลายๆมาเบิ่งในกลุ่มหลายๆมารวยรายวันกันพี่น้อง มารวยหุ้นกันพี่น้อง มีทุกประเทศเลยอยู่ในนี่ เขามาแล้วจังสิฮู้จักเราว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเขามาเบิ่งซะก่อนเขามาในห้องไลน์ซะก่อนเขามาในห้องกลุ่มซะก่อน สิฮู้จักสิเห็นรถเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ดาวโจนส์สตาร์วันที่1สิงหา2567ก็จับคู่97 71 61วิ่ง61กลม61ล่อง97ล่อง71คู่วิ่งเด่น1ล่อง6ลาวประตูชัย67 87 86วิ่ง86กลม86ล่อง67ล่อง87คู่วิ่งเด่น8ล่อง6ลาวสันติภาพ56 50 75วิ่ง50กลม50ล่อง56ล่อง75คู่วิ่งเด่น5ล่อง0ประชาชนลาว23 67 45วิ่ง67กลม67ล่อง45 23คู่วิ่งเด่น7ล่อง6ลาวเอกตา41 34 65วิ่ง34กลม34ล่อง41ล่อง65คู่วิ่งเด่น3ล่อง4พี่น้อง ไปเข้ามาแล้วกะ แซ่บอกหมู่ต่อๆกันไปเด้อไปสิเขาทั้งกลุ่มทั้งไร่ก็เขามาพี่น้อง เขาฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอกเขามาฟรี เขามาแล้วสิฮู้จักแล้วว่ามีรายการหยังแน่นะพี่น้องเนาะพวก ผู้ใดอยากมักรุ่นรายวันนี่มีหมดมื้อพี่น้องฮอด4 ทุ่มแต่ตี 4ถึง4 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เขามาแล้วก็ให้รวยให้รวยกันทุกคู่ทุกคน เงินนองทองไหลเงินไหลนองทองไหลมาแห้งๆปังๆกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกัน พอกันไหมก็สุดต่อไปพุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี